สวัสดีครับพี่น้องวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้ตามหัวข้อเลยนะครับ กระแสลมเปลี่ยนทิศแต่จิตใจของคนไม่เคยเปลี่ยนแปลงอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับพี่น้อง ฝนก็เลยต้องเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปจะตกเพิ่มในหลายพื้นที่ฮะโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างและก็ภาคตะวันออก ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาคาดหมายวิเคราะห์เส้นทางฝนกันครับในแต่ละวันแยกกันเลยนะครับวันนี้วันนี้มีการวิเคราะห์เส้นทางฝนสอง สองวันนะครับคือวันนี้ฮะวันที่ยี่สิบห้าเดือนหกหรือมิถุนายนและก็วันพรุ่งนี้ยี่สิบหกเดือนมิถุนายนจนถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ ว่าระบบลมในแต่ละระดับ เปลี่ยนทิศจะมีอิทธิพลต่ออากาศในประเทศไทยอย่างไรฮะในเพียงชั่วข้ามคืนนะครับมาดูกันนะวันที่ยี่สิบห้าก่อนเลยนะครับพี่น้อง เช้านี้นะครับจากโมเดลลมล่างเติมความชื้นระยะหกร้อยเมตรขึ้นไปนะครับยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยฮะ ในทิศทางเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังปานกลางฮะโดยวิ่งพัดสอบเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบนนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ แต่ความเร็วลมที่ พัด ปกคลุมนั้นลดลงยังไม่แรงเหมือนสองวันก่อนฮะยังลดลงฮะ ไม่เหมือนสองวันก่อนคือยี่สิบสามและยี่สิบสี่ฮะจะเห็นเพียงเป็นพื้นสีเขียวเมื่อเทียบกับสเกลด้านล่างฮะไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อนเสียแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้ฮะเรามาดูโมเดลคาดการณ์ปริมาณหยาดน้ำจากฟ้ากันเลยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านับต่อจากนี้ไปตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ฮะไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับจะเห็นภาพรวมนะพี่น้องเห็นไหมครับภาพรวมทั้งประเทศมีฝนเล็กน้อยโปรยปลายกระจายไป ทั่วประเทศนะโดยมีฝนปานกลางถึงหนักน้อยมากนะครับเมื่อเห็นไม่มีสีเขียวเลยแทบหาไม่เจอเลยนะครับโดยภาคเหนือนะฮะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยฮะกระจายร้อยละสามสิบของพื้นที่รวมในภาคนะครับมีฝนปานกลางได้บริเวณ จังหวัดน่านนะครับเห็นไหมครับน่าจะแถวแถวท่าวังผามั้งครับและก็อำเภอเชียงกลางนะฮะ และฝนปานกลางด้านตะวันตกของภาคนะฮะทางจังหวัดตากในพื้นที่อำเภอแม่สอดและแม่ละมาดนะฮะน่าจะใช่นะฮะพื้นที่นี้รวมถึงจังหวัดพิจิตรด้านล่างนะด้านล่างติดกับนครสวรรค์น่าจะเป็นอำเภอโพธิ์ทะเลนะฮะและกำแพงเพชร กำแพงเพชรติดฝั่งทางนี้ก็น่าจะเป็นอำเภอบึงสามัคคีนะฮะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่มีฝนปานกลางได้ในบริเวณจังหวัดบึงกาฬฮะ นครพนมฮะมุกดาหาร และอุบลราชธานีเห็นสีเขียวๆนะอุบลราชธานีเห็นไหมครับพี่น้องถ้าไม่ผิด น่าจะเป็นอำเภอเดชอุดมและพิบูลมังสาหารนะครับผิดผิดพลาดยังไงพี่น้องคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จักหรอกครับทุกพื้นที่ภาคกลางนะฮะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยฮะกระจายร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะฮะในวันนี้มีฝน ปานกลางขึ้นไปบางแห่งนะครับ เจ้าประจำขาเดิมเลยครับบริเวณตอนบนจังหวัดนครสวรรค์แถวแถว อำเภอเก้าเลี้ยวแล้วก็บรรพตพิสัยฮะน่าใช่ติดเขตแดนจังหวัดพิจิตรที่ผมเอ่ยมาข้างต้นนะครับพี่น้องนครสวรรค์ว่าไงถูกต้องไหมครับนะ ด้านตะวันตกที่อำเภอสังขละบุรีฮะทองผาภูมิฮะเจ้าประจำฮะพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงตอนเหนือของกรุงเทพฮะพื้นที่จังหวัดปทุมธานีประมาณนั้นฮะ สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกฮะจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสามสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกนะฮะจันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ภาคใต้นะครับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนหนักได้นะในพื้นที่ของจังหวัดระนอง พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีและ นครศรีธรรมราชนะครับตามแผนที่ และมาดูกันครับไฮไลท์นะในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องดูคลิปเลยนะครับ ที่พื้นลมระดับ เก้าร้อยยี่สิบห้า นะ หกร้อย เมตรเนี่ยครับจะเห็นว่ามีลมฮะลมที่พัดนะฮะเติมความชื้นนั้นมีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อยฮะ มากกว่าเมื่อวานฮะซึ่งยังคงพัดสอบไปทางประเทศเวียดนามตอนบนแล้วฮะแล้วก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยนะครับ กระแส กระแสลมนั้นยังคงเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมนะฮะพี่น้องคือความนำความชื้นเพิ่มมาให้ประเทศไทย ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับ กระแสลมตัวนี้เลยนะครับคลิปถัดไปนะครับลมชั้นบนระดับห้าร้อยนั่นเองโดยวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนฮะ ลมนี้จะพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้หน้าตาเฉยนะฮะโดยพัดเสยขึ้นไปผ่านอ่าวไทยเข้าตอนบนตรงตัวกอไก่ของประเทศเห็นไหมครับ เห็นอะไรครับพี่น้องก็จะเห็นเส้นทางลมห้าร้อยนะฮะลมชั้นกลางเนี่ยครับ พัดสอบเอื้อกับแนวพัดของลมล่างอย่างเก้าร้อยยี่สิบห้านั่นเองฮะ ดังนั้นเวลาก่อตัวเมฆก่อตัวขึ้นไปก็จะไม่โดนพัดตัดลมนะฮะลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้ประเทศไทยในทิศทางแนวลมนี้ฮะมีฝน เพิ่มขึ้นนะฮะทิศทางแนวลมนี้มีฝนเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับ เห็นไหมครับดังนั้นเรามาดูคาดหมายปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่วงหน้ากันเลยนะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ ยี่สิบหก ต่อเนื่องฮะจนถึง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนกันเลยครับว่าเป็นอย่างไร จากภาพรวมของประเทศไทยฮะจะเห็นไฮไลท์ทันทีนะพี่น้องพลิกมาโดยเฉพาะ พื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคกลางล่างแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขึ้นไปทางเหนือนะครับตามแนวลมพัดเห็นไหมครับมีสีมืดลงเพียงชั่วข้ามคืนนะจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะโดยทั่วไปฮะ ซึ่งภาคเหนือนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนปานกลางถึงหนักได้นะบริเวณจังหวัด เชียงรายนะครับน่าน เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์และสุโขทัยด้านติดกับพิษณุโลกนะครับ แล้วก็กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรด้านตะวันตกติดกับจังหวัดตากนะฮะเห็นไหมครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมีฝนปานกลางได้ในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะฮะกาฬสินธุ์นะผมไม่แน่ใจนะพี่น้องภาคอีสานเพราะดูพื้นที่มันติดติดกันมากเลยครับส่องถูกหรือเปล่าพี่น้องช่วยส่องด้วยนะหัวกระไดบ้านใครมีสีเขียวพาดไว้ไหมครับ นั่นก็เตรียมโอ่งไว้ครับก็คงมีฝนพอให้คลายหายร้อนได้บ้างนะครับภาคกลางนะฮะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มีฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะ บริเวณจังหวัด ทางที่ราบลุ่มนะครับจังหวัดอยุธยาอ่างทองนะและด้านเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับ แถวแถวปทุมธานีนนทบุรีและก็ด้านด้านตะวันตกเจ้าประจำฮะของภาคในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับน้องสำหรับภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะฮะ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับสำหรับภาคใต้นะฮะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะมีฝนปานกลางบริเวณจังหวัด ระนองพังงานะฮะสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่และก็จังหวัดตรังนะครับ ขอสายฝนนะฮะ ที่ตกลงมาเพิ่มนี้มีพระพรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละท่านศรัทธาปะปนลงมาประทานความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านมุ่งหมายในทุกนาทีด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ